สวัสดีครับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับสาระดีๆที่มีมาฝากเพื่อนอย่างสม่ำเสมอนะครับผมคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของ อ่าเจ้าเวย์โปรตีน นะครับ ที่เดี๋ยวนี้มีจำหน่ายกันเต็มท้องตลาดไปหมดนะครับว่าไอเวย์โปรตีนเนี่ย มันมีประโยชน์ยังไงนะครับ แล้วไก่ช่วงไหนเนี่ยควรจะกินเวย์โปรตีนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้เพื่อนนะครับผม ก่อนอื่นนะครับถ้าใครเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็จะไม่พลาดสาระดีๆจากทีมงานเรานะครับผมก่อนอื่นนะครับผมเวย์โปรตีนเนี่ยถ้าใครยังไม่รู้จักว่ามันคืออะไรนะครับผมจะบอกให้นะครับมันก็คือโปรตีนสกัดนะครับโปรตีนสกัดเข้มข้นนะครับไอเวย์โปรตีนตัวนี้มันจะไปช่วยในระบบกล้ามเนื้อนะครับซึ่งสารอาหารแต่ละอย่างมาบำรุงไม่เหมือนกันนะครับอ่ากระดูกก็จะใช้แคลเซียมในการบำรุงส่วนตัวเนี้ยไอเวย์โปรตีนตัวเนี้ยมันจะไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้นะครับ หลายบริษัทหลายยี่ห้อนะครับผลิตออกมาถามว่าราคาถูกไหมไม่ถูกเลยนะครับแพงด้วยนะครับแต่ถามว่าประสิทธิภาพของเวย์โปรตีนนี่ดีไหมผมบอกเลยว่า สุดยอดนะครับผมแต่จะมีวิธีใช้ยังไงให้มัน ได้ผลดีที่สุดนั้น ไม่ใช่ว่าเราจับไก่หนุ่มใหม่ๆมาเนี่ยเราให้เขากินเวย์โปรตีนตลอดกินเวย์โปรตีนตลอดกินเวย์โปรตีนตลอดเนี่ย มันไม่เหมาะสมนะครับผมบอกเลยว่ามันไม่เหมาะสมนะครับเวย์โปรตีนนะครับถ้าจะใช้ในกับไก่หนุ่มเนี่ย ควรจะใช้กับไก่หนุ่มที่เราจับดูแล้วว่ากล้ามเนื้อมันยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับบางตัวก็ผอมนะครับ อ่าผอมแห้งแต่ถ้าไก่หนุ่มตัวไหนนะครับ อ่าอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีอยู่แล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องให้ก็ได้นะครับเวย์โปรตีนโดยเฉพาะไก่หนุ่มขึ้นมาใหม่เนี่ย แต่ให้เราให้เฉพาะตัวที่มันผอมที่เราจับดูแล้วว่าเออมันเอ๊ะทำไมมันกล้ามเนื้อไม่ค่อยมีนะครับเราก็ให้กินไอ้ตัวเวย์โปรตีนนี่เสริมนะครับ มันก็จะช่วยในระบบการสร้างกล้ามเนื้อของเขาได้ดีนะครับผมบอกแล้วดีมากนะครับแต่ไม่ใช่ว่ากินอย่างเดียวนะครับ โดยเฉพาะนะครับ ไก่หนุ่มเนี่ยที่กำลังปั้นทำเนื้อทำตัวอยู่เนี่ย นะครับผม เราต้องควบคู่ไปกับการออกกำลังกายด้วยนะครับ อย่างเช่นการออกกำลังกายทั่วไปนะครับเช่นพาไก่ว่ายน้ำนะครับพาไก่ โดดบ่อนะครับล่อไก่ให้ไก่วิ่งสุ่ม มันก็ต้องมีการออกกำลังกายควบควบคู่ไปด้วยนะครับแล้วก็ให้กินเวย์โปรตีนเสริมนะครับตัวไหนกินเวย์โปรตีนเสริมแล้วก็ได้ออกกำลังกายบ่อยๆนะครับระบบกล้ามเนื้อจะดีมากผมบอกเลยนะครับระบบกล้ามเนื้อจะดีมากนะครับ อ่ะโอเคนะครับส่วนเวย์โปรตีนนะครับในปัจจุบัน มันมันจะเป็นผงนะครับส่วนมากมันจะเป็นผงแต่เขาจะสกัดเป็นเม็ดแคปซูลออกมานะครับมันก็จะใช้ง่ายขึ้นนะครับ อ่ามันก็มีหลายท่านนะครับทำออกมาขายก็คือเขาจะไปซื้อเป็นเป็นกระปุกใหญ่ๆมานะครับแล้วก็มาแบ่งใส่แคปซูลแล้วก็มาแพ็คเป็นห่อขายนะครับราคาแพงแต่ถ้าใครสามารถนะครับไปหาซื้อแบบเป็นกระปุกใหญ่ๆมานะครับแล้วก็มา มาอัดแคปซูลแล้วก็ทำขายเนี่ยก็ถือว่าเป็นรายได้อีกทางนึงนะครับผมหรือเราจะอัดแคปซูลไว้ใช้ของเราเองก็ได้ครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ส่วนคลิปนี้นะครับก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนได้ทราบแค่ว่าไอเวย์โปรตีนเนี่ยมันไปมันไปบำรุงตรงไหนนะครับผมมันก็ไปบำรุงกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับส่วน กระดูกผมก็บอกไปแล้วว่ามันจะมันต้องเป็นแคลเซียมที่ไปบำรุงกระดูกแข็งแรงแต่ถ้าได้กินสองตัวควบคู่กันมันก็จะสุดยอดมากนะครับผมทั้งแคลเซียมเม็ดทั้งเวย์โปรตีนนะครับในระหว่างที่เราเลี้ยงทำเนื้อทำตัวไก่ตัวรักของเราเนี่ย ก็อย่าลืมสองตัวนี้นะครับมันก็จะช่วยนะครับในระบบ กระดูกระบบกล้ามเนื้อของของไก่ตัวรักของเราเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับผม อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีคำถามอะไรก็สามารถกดคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับคลิปนี้ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากผมและทีมงานนะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ